ป้ากดดังกดดิ
ยังไม่เราไม่เรา
อ๋อ โอ้ย
no no
ทำยังไงอ่ะ
เอานะคะอ่ะพี่ทีมคนแรกพี่ทีมมาหลังสุดไม่ค่ะอ่ะเทค่ะเทค่ะเทอ่ะหนึ่งสอง
อะไรขนมเหรอหรืออะไร อ๋อ
เอา ให้บีอันหนึ่ง
พี่เดีย เอาน้อง
ให้บีอันหนึ่ง
โอเค
ไม่ใช่
อ๋อจะทำหน้าที่ให้บีนะคะ
อุ้ยลักกี้มันมีคำเหมือนกันไหมอ๋อลักกี้เหมือนกัน
ใครมาลองคนสุดท้าย
น่ารักขอบคุณค่ะ
กุญแจ
อ่ะต่อไป
เดี๋ยวพี่สอนพี่สอนพี่สอน
อ่ะพี่สอง
ไม่สองเหรอ
อ่ะหนึ่งสองสาม
แม่บอก
ไม่บอก
เขาคน
อ๋อตั้งใจให้ดีนะคะอ่ะ
วี
มาของพี่
แล้วใครสุดท้าย
จะมีอีกไหม
ไม่ได้ว่า
มีอีกไหม
หมดแล้วยัง
พี่เดียหมาอย่าไปเพิ่มพี่เอาติดได้อยู่
ไม่เหลือแล้วกี่อัน เกินทุกคนได้ครบแล้วใช่ไหมคะ
เขาหมดแล้ว
อ่ะต่อไปน้องอู๋
โอเคเลยค่ะมันเหมือนกันไหมคะเนี่ย
ค่ะเทเลยค่ะ ไม่รู้ค่ะหนึ่งสอง
อยากได้ไหม
แกะได้ไหม
แล้วแต่
แกะเลย
อยากได้
แต่ของพี่อ้อไม่แกะนะคะ
ปากกา
โอ้ยขอบคุณค่ะ
คืออะไร
ขอบคุณค่ะ
จะมีกลิ่น
อุ้ย
โอ้ยกลิ่นเหม็น
น่ารักเหมือนกันไหม
มาเลยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ต่อไปพี่เอ๋ว
หิวเหรอ
น่ารักใช้แน่นอน
ใช่ น้องไม่ขึ้นครับน้อง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ลองเขียนดูที่ว่ามีกลิ่น
ไปอยู่มาเร็วไปอยู่มาเร็วน้อง
อย่าเพิ่งเทค่ะอย่าเพิ่งเท
จะเท
เทไหมเนี่ย
อย่าเพิ่งเท
ไม่บอก
อย่าเพิ่งเทเขาบอกให้เรากินก่อน
เขาจะดมกลิ่น
เขาบอกให้ดมกลิ่น
เขาจะดมกลิ่น
เดี๋ยวจะดมนานไหมเนี่ยเท
ไปลงที่บ้าน
เอาไปดมที่บ้าน
อันนี้ของตามเทแล้วนะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
หนึ่งสอง
พี่เดียน่าสงสารมากเลยหลานไม่ได้แย่งกับใครเลยเขาบอกว่าเป็นหมามา
แกะเลยใช่ไหมคะ
ใครมาที่หลัง
เดี๋ยวเราหา
เราแกะใช่ไหม
พี่อยู่ตรงถุงไม้นึงไปถุงขยะได้ไหมคะ
จ๋า
หนูไม่ก็ได้หนูปวดท้องมากเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอ
โอ้ช็อกโกแลตเมเกอร์
เอาไม่ใส่ถังขยะใส่ขยะจ้า
ใส่อันนี้ล่ะ
โอ้ย
พร้อมยังครับ
เอาละหนึ่งสองสามไม่มีอะไรแตก ให้ดี
ไม่มี
ให้ดีค่ะ
เออช่างดีเนี่ย เอามา มีการ
มีการ
แล้วก็มี
โอ้ my god my favorite color
ใครจะโชคดีอ่ะ
เฮ้ย
สีดำ
ไม่เป็นเสื้อแขนยาว
ถ้าเพื่อนยอมแลกก็แลกได้นะ
รักไหมอย่าไปกดที่
ไม่ค่ะเราไม่ได้เรา
อ้าวตายแล้ว
โอ้ my god
เอาเราต้องทำใหม่เมื่อกี้ย้อนใหม่
พี่เปิดแล้วพี่
ขอบคุณค่ะพี่ดี
ไม่เปิดอยู่
ลูกชายหล่อนะคะลูกชายหล่อนะคะ
ตัวอย่างให้เราต่อไป
No
พี่ดีใช่ไหมคะต่อไป
อ่ะต่อไปน้อง
ของดีนี่ไหนว่าของดี
เรา
เพื่อน
แตกก่อน
ไปแล้วก็พี่แมว
สีชมพูไหน
นี่ไง
เอาอยู่นี่
นี่ไง
No no
อย่าเพิ่งนะใจเย็นนะ
ตัวขวดนี่นะอย่าไปคนน้องสิ
เอ้า ไม่หยิบถุงเลยเหรอ
No
อันนั้นคืออะไรเหรอ
อ๋อให้หยิบถุง
แล้วถุงของใคร
อันนั้นของเล่น
นับก่อนนับก่อน
เดี๋ยวนะเปิดกล้องหรือยังคะเปิดกล้องหรือยัง
แล้ว
อ่ะไปแล้วนะหนึ่ง
นี่มัน
สอง
ไม่ใช่แน่
น่นอน
โอ้
ได้ใช้เลย
ไปเลย
ได้ใช้เลย
เลยเลย
เย้
ได้ใช้เลยได้ใช้เลย
เย้
เลย
อันนี้แหละ
Thank you.
This is the best clinic you guys should have it.
อันนี้พูดไอเดียมากโอ้ยมาเต็มเลยอย่ามาผิดนะคะ
อย่ามา
อันนี้มาตีนนะ
ใช่ต้องให้ทำความสะอาดหน้าแล้วล้างจานด้วยทำความสะอาดยกบ้าน
แล้วก็อันนี้เนี่ยได้ใช้แน่นอนคืนนี้เลย
เลิศ
จะได้ไม่ต้องใช้ของเจ้าของบ้านนะคะ
อ่ะรอดรอด
เลิศเลิศ
ขอยืมหนูขอยืมหนูไม่ได้
ไปเร็วค่ะ
แม่ยืมแม่ยืม
ใส่ขยะใส่ขยะ
ของใครเราไป
ต่อไปพี่แมวค่ะ
ต่อไป
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยว
กล่องสีทองอยากได้กล่องสีทองอ่ะ
เหมือนกัน
มันกันเปลี่ยนกล่องได้ไหม
โอ้ยขอบคุณค่ะ
ยังไงเอ่ย
อ้าวขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
โอ๊ย ไม่อันนี้ได้ใช้ในบ้านพี่แมวไงตอนเป็นกระถางอ่ะ
อุ้ยรอดรอด
ชาเวล
รอด
พี่แมวรู้ได้ไงหนูหาไม่ได้แล้ว
แต่วันนี้ไม่ได้ติดมา
ใช่เรียนที่ใช้งานแต่งงานน้องไอ้น่ารักดี
เฮ้ยอันนี้มีประโยชน์มากเลยค่ะพี่แมวขอบคุณค่ะ
เอาของพี่
อันของหนูบอกเป็นยังไงนะคะว่าไปบ้านใครก็อย่าลืมล้าง
แจ๊คตัวใหญ่นะคน
นี่ใครจะอุ้มลายากรุณาลาก่อนนะคะ
ไหน
เชื่อกันบอเนี่ย
ไม่บอกไม่บอก
เอายังเอายัง
เอาไม่กี่อัน
ไม่
มีไหม
มันเก้ายังอ่ะ
เก้าแล้ว
เก้าแล้ว
เย็บ
หยิบมาหยิบมา
ระวังแตก
กันไหม
ไม่น่ารัก
หัวใจ
แล้วก็น่ารัก
น้ำยาล้างชามพอดีเลย
ใช่เลยใช่ไหมคะ
แล้วควรจะเปิดก่อนจะได้กินเลยจะได้ไหมค่ะได้ตรงกลาง
ใช่จะได้กิน
เออเนาะ
ของใครเนี่ย
อ่ะลูก
น้ำยาล้างจานได้เหลือแต่ทิชชู่เหลือแค่นี้
toilet paper
พร้อมยัง
เอาพอ
พร้อมค่ะอุ้ยของฝรั่งเศสด้วยนะ
โอ๊ยไม่เดียวเอามาอย่าเพิ่งเดี๋ยวลูกมา
ได้ได้
ทำไม
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้จับด้วย
มีคนจัดให้มีคนจัดให้
อันนี้เป็นช่องจับเล่นเลย
พร้อมยัง
อะไรอ่ะ
สนับสนุนเลยในเป็ดค่ะที่ไหนอ่ะ
อุ้ย อุ้ย
มีให้มีเหรียญมีเหรียญอยู่ข้างในสแกนเลยค่ะ
ฉันไฮโซฉันได้ของแพง
อุ้ย
ว้าว
สแกนเลยสแกนมีเหรียญอยู่ข้างใน
เอามีเหรียญด้วย
มีเหรียญด้วย
ใช่
อันนี้อะไรสแกนเหรอ
ว้ายเหรียญคือดังเปีย
มีสองคนได้ดำนะ
อุ้ยใครจะโชคดีได้ดำ
ป้า
ไม่เหรียญแกะตรงไหนอ่ะ
ผิด
แกะตรงไหน
อ้าวทำไมหนูไม่มีอ่ะ
ด้านนี้ด้านนี้น้องอ้อ
นี่นี่
ไม่เหรียญไม่เหรียญไม่เหรียญ
แกะตรงไหนอ่ะ
อันนี้ไงอันนี้ไปดูนางเลยข้างหน้าเนี่ย
เรียก
Game 1 Game 2 Game 3
ต้องคุยแล้วใคร
ไปต่อไป
หมดแล้วพี่แมวแล้วไงแล้วก็บี
ที่เรา 50 บาทแล้วก็ถูก
บีบี
แล้วไปขึ้นไปที่ไหน
อา เตรียม
gas station anywhere
อ่ะอย่าเพิ่งนะ
อ๋อ
อันนี้
สาม
number
สี่
ได้
ห้าไม่รู้ไม่ได้เปิดหก
พูดกันไม่เสร็จ
ไม่ใช่เป็นคนสารแหน่
จริงเหรอจริงเหรอ
เอายังหนึ่งสอง
อ่ะยาหนึ่งสอง
อันนี้ของใครเนี่ย
ใครหยิบไปก็ของบีนึงอ่ะ
อันนี้ของใครอ่ะของพี่เดียว
ทำไม
ของบีอ้าวเออว่ะ
โอ้ย
ของบีบีก็ไม่ได้เนาะ
ได้เหมือนกันไหมคะทุกคนเดี๋ยวลองเก็บ
แกะแกะของใคร หมายเลขสี่ได้สามบอกตรงนี้
อุ้ยมีสองกล่องอ่ะมีกล่องเล็กด้วย
ใช่ ทำไมมันทำดี
มันขยันห่อจังเลยนะเนี่ย
เฮ้ย ขอพักไปที่บ้างได้ไหมอ่ะฮะขอพักไปที่
อุ้ยแต่ของใส่ผ้าไม่ได้เอาไปจะหมดแล้ว
อุ้ยมันขนลุกแล้วอ่ะ
ไม่อยากไม่ใช่หรอ
ไม่ขาย โอ้ยอะไรต้องเกียร์โอ้
อ๋อ
my god
ชอบแคมปิ้ง
โอ้ my god
คืออะไรอ่ะ
เทียน
จะได้ไม่ต้องเก็บ
โอ้
ไปไหนต้องมาอยู่นะ
โอเค
โห
ชีวิตสว่างสวัย
สว่างสวยเฮ้ยหอมมากเลยเก็บไปดมหอมหอม
เอา
อยากไฟฉายไฟฉาย
ไปเลขเด็ดแล้วเลขเด็ดเจ้าบ้าน
ของหนูได้จับด้วยใช่ไหมคะ
ยังไม่ได้จับ จะมาจับอะไรเธอสองคนไม่ได้จับเพราะของฉันหมดแล้ว
อุ้ย
เธอสองคนยกเว้นนะ
เธอเป็นดอกกุหลาบใช่ไหม
ใช่เป็นดอก
อุ้ยอันนี้ก็หอม
ฉันสองไม่ฉันมีสามอย่างเธอได้จับสองอย่างอีกอย่างสุดท้ายของฉันหมดสองคนนี้ไม่ต้องจับ
อุ้ยตายแล้ว
ป้าหอมหอมป้าต้องหอมหอมเป็นครีมทาหน้าได้เลย
ทำไมไม่
โอ้ย
เอาอย่าง
ครีมทาหน้าเลย
แล้วของอ้อยใช่สุดท้าย
เอาเหลืองอ้อ
มา
เก็บไว้ที่เหลือง
พี่ดี
แล้วจะพอของเราอ่ะ หอมมาก
อันนี้ไม่ใช่
เอาไหมแค่นี้เหรอ จบสวัสดีกลับบ้าน
ไหนแล้วหนูเอามาให้หนูได้คืนด้วยเหรอ
gingerbread gingerbread เอามาใหม่
เขียวเขียวดำ
อุ้ยลืมเอาให้ดีลืมเอาให้ดี
มันเหมือนกันไหมอ่ะ
ไม่เหมือน
คนละสีคนละสี
อันนั้นมันเขียวอันนี้เดี๋ยวดู
โอ้ยสี
ลายนี้
อุ้ยสีฟ้าด้วย
อันนี้สีดำ
ไม่เช็ดล้างมือล้างมือ
อุ้ยสี
ผ้าดีมาก
สีสวย
ผ้าดีได้ใส่
ผ้าดี
ใส่คืนนี้ได้ไหม
ไม่มีเสื้อเหรอมีแต่กางเกงเหรอ
เอาคืนมา
ทำไมไม่มีเสื้อ
เอาลายเดียวกันไหมนี้
แล้วคนละสีของฟ้าใส่ใส่เลยเขา
มันเป็น อันนี้คือ
เดี๋ยวใส่ไม่ได้นะ
เอาคืนมา
ใส่เดียวกันไม่อ้วนใส่ไม่ได้
อ๋อน่าเอาเลยจะได้ใส่
เออเนาะไม่มีเสื้อ
ขายกางเกง
ไม่มีเสื้อ
ขายกางเกง
มามามา
อันนี้อันสุดท้ายเนี่ยสองคนนี้ไม่ได้เพราะว่า
เอาไปแล้วเหรอ
ไม่ใช่ของหมด
พี่เดียเดี๋ยวพี่เดี๋ยวไปอุ้มลูกให้เดียมาดึง
นี่แบบนี้ค่ะใส่นี้
มันเกิดแกเดือนกุมภาพันธ์
ใส่เสื้อสีขาว
เดือนกุมภาพันธ์ใส่นี่มามันเกิดพี่อ้อนนะ
อ้าว ไม่เพราะว่าสองคนนี้เขาเป็นเด็กพิเศษ
เด็กพิเศษ
น้องคุยไม่ได้กับกาแฟไม่ได้ เอาคืนมาให้บีอันนึง
เดี๋ยวเลือกก่อนไม่มีเสื้อทำไมเนี่ย
อะไรน่ะอะไรตัวใหญ่อะไรอ่ะ
เอาตัวนี้
ตัวใหญ่เลยละบูบู
ได้
แต่ปอแพนด้า
โน้เราบูอยู่
ไอ้ละบูบูอยู่นี่
โอ้ย
ใช่เดี๋ยวดูดูสีอะไร
คนละสีคนละสี
เปิดเลย
ทำไมไม่ได้ให้เขาไวๆนะแรกสีแรก
ไม่ได้
โอ้ได้อะไรอ่ะสีอะไรเออ
กองจุ่มกองจุ่ม
พี่เดียวไม่มาสีพี่เดียวพี่เดียวไม่เจอ secret
พี่เดียขอบเป็นบุญที่อุ้มหลาน
เขาได้สีนี้
เปิดเปิดมันมีกี่
โอ้ยสีเราที่เจ้าอยากได้สี
โอ้ยโชคดีเลยชุดนี้สวยพี่แมวดมมันมีด้วย
นี่คือลาบูบูตัวนี้คือตัวนี้
พี่เดียวได้ secret
น่ารักของพี่
คนละกลิ่นคนละสีเลย
อันนี้เป็นของจุ่ม
สีเดียวกันพี่หญิงด้วยหอม
ไม่ได้
โอ้ยดูที่มันมาได้
ไม่ใช่
รสหอมด้วย
อุ้ยทำไมตัวนี้น่ารักไหมอ่ะ
น้องอุ๋ย
น่ารักไหม
น่ารักมีกลิ่นด้วยนะคะมีกลิ่นของขวัญของขวัญ
หอมว่ามันน่ารัก
น่ารักน่ารักอ่ะตัวนี้แพงสุด
ของรายาใช่ไหม
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
วิดีโอยังอยู่
มามาปะอุ้มเลยนะ
รายาดึงไหมรายาเอาวางเลยหอมอะไรเอ่ย
หอมหอมค่ะ
อะไรเอ่ยน่ารักสีอะไร
เบอร์11ค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้บ้าแล้ว
ว้ายอุ้ยกระโดดแม่ไหลลูกอุ้ยตอนนั้น
รายามันของรายาได้อะไรเด้
ไม่อยากกินกล่องกระดาษเปล่ากล่องกระดาษเปล่า
อะไร
กล่องกระดาษเปล่า
โอ้ยเปลืองกระดาษนะเนี่ย
แกะดีๆ
โอ้ย
แกะดีๆแกะดีๆแกะดีๆอย่าอยู่มันพัง
อยากเห็นโอ้ยมันเยอะจากลูกหรือเปล่า
โฉนดที่ดินหรือเปล่า
แกะเบาๆแกะเบาๆ
ไม่โฉนดที่ดิน
พอสองรอบสองครั้ง
มัน secret มาก
แกะเบาๆแกะเบาๆ
มันสวยจะเป็นโฉนดที่ดินเลยแม่สัมผัสได้
จากลูก
โอ้ว้าว
โอ้ยชอบมาก
เป็น first Christmas ปีต่อไปคงไม่ได้แบบนี้แล้วนะ
โอ้ย
First Christmas
แต่ดีใจ
ป้าวาดเองป้าวาดเอง
ชุดลาบูบูมาอยู่ก็ยังอยู่เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวป้าว่าเองเหรอ
โน
ป้าวาดเอง
AI จะมา เข้าเองอะไรเลย
No no นี่วาดค่ะภาพวาดจ้างคนวาด
โอ้ย
ใช่ไหม
จ้างคนวาด
ตกใจหมดเลยว่าป้าว่าเองทำไมเก่ง
พ่อมีภาษาไหน
ป้าป้าไปทำงานชิ้นอย่างอื่นแล้ว
ขอบคุณค่ะป้า
เพื่อนในหน้าที่จบ
แล้วเขาไม่เซ็นเหรอ
นี่ไง VA
เขาอยู่นิวยอร์กเปล่า
ไม่
ไม่น่าตาน่ารักจังเลย
แล้วเราจะเล่นเกมเจ็ดสีต่อเลยไหม
เก่งเนาะเก่ง
เหมือนเลยแหละเหมือนเลย
เหมือนอ่ะ
หมดแล้วใช่ไหมคะจะได้ปิดวิดีโอแล้วว่าเราเล่นเกมเจ็ดสีต่อ
คือเขาไม่ใช่แบบเขาเรียกไม่แบบว่ารูปอะไรนะที่จะเหมือนกัน